สำบายดีพี่น้องสำบายดีทุกท่านเนาะตอนนี้บ่าวเคสิมาอัปเดต ปลาซิวลงนาปลาซิวลงตอนนะพี่น้องลงตอนลงหลีเนาะ น้องได้เบิ่งนำกันเด้อเห็นบอกหลายขนาดเต็มกะละมังนี่บักใหญ่ ปลาออนซอนหลายนะพี่น้องเนาะ ฝนตกลินสองมื้อแล้วพี่น้อง ปลาก็ลงลงแต่เมื่อคืนนี่ มันนี่ก็ลินเมิดมื้อเลยมันนี่ ปลาซิวนาเลยพี่น้องบ่แม่นปลาซิวอยู่ในเมืองเลยเนาะในคลองใน ตามเมืองเลยนะพี่น้องเนาะแต่นี่เป็นปลาซิวนานะพี่น้องตามชนบทบ้านนอกคอกนา บ้านบ่าวฝั่งลาวบ้านบ่าวเคนะพี่น้องเนาะ อันนี้ถ้าแม่เพิ่นเลือกขี้เหงื่อหรือว่าไม้ไผ่ออกเบิดแล้วมันก็สีขาวจั๊วะ
ช่วย
งามเลยพี่น้องป้าด มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเด้อ ไปกินปลาซิวนานำกันเด้อ ตาออนซอนหลายนะพี่น้องเนาะ
จะผ่าน
<laughs>
เกือบ
ทำไมวะ
งามเลย
งามมะลี บางคนก็มักก้อยเนาะ ไปก้อยเบิ่งกากๆงามนี่ <laughs> กินดิบมันก็บ่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะ ไปเอาเอาหรือว่าไปมกเอาเนาะพี่น้องเนาะเห็ดแซ่บๆซะ ใส่หัวจังไคแล้วก็ใส่ใบขะแยะผักขะแยงเนาะยามนี่
เออว่าโอเคก็ยังมักคือกัน
ซอยหัวจังไคใส่
อยู
แล้วก็ตำบักพริกใส่
่
คนว่าวนี่ก็มักกัน แม่บ่าวลาวเฮ็ดให้กินคุมื้อ
<coughs>
แซ่บพี่น้องของธรรมชาติบ้านนอกคอกนา
แล้วนี่ถวยถ่ายอะไร
ถ่ายได้ไหม
ฮะ
ถ่ายเลย หลายเลยพี่น้องป้าด น้องเคยกำลังตอนนี้กำลังออกไปยามต่อยกับน้องน้องหลาเนาะน้องชายหลา บุญหลายสายยาว
นี่เป็นแห้งน้ำ
ออนซอนอันนี้ บอกอันนี้ก็เลือกแล้วอะไรพี่น้องมื่อนี้แม่เบาโอเคมันเลือกแล้วอะไร เลือกเฮียมีต้นใหญ่ๆเนาะตาสะออนซอนในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา ยังเป็นอุดมสมบูรณ์อยู่ได้ตั้งฝั่งลาว บ่าวเคก็มีโอกาสได้ถ่ายให้พี่น้อง ทั่วโลกได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้อง ฝากที่นี่พี่น้องฝาก ในเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องบ่าวเคสปปลาว อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้งามเลยเนาะ
อืมงามแหม กระปูก็มีกระปูนา
นี่ปูนาก็มีบด ไปขายคู่หนึ่ง
เพิ่นไปขายแล้วเฒ่าแม่เพิ่นไปขายแล้วพี่น้อง
ทั้งหนึ่ง
ไปขายถังหนึ่งเพิ่น เอากระปูไปขาย แต่อยู่พุ่นเพิ่นก็ยังขายเนาะอยู่ไทยเพิ่นขายสี่โตเท่าไหร่ สี่โตสิบบาทเพิ่นน่ะอืม
โอ้ย
ขายแพงกระดอกเนาะพี่น้อง
มันนอกอันทั้งมักใหญ่เห็น
แต่มะขามบ้านบ่าวเคก็หลายดกอยู่พี่น้อง
สิบพัน สิบพัน
อยู่พุ่นน่ะ อยู่พุ่นเพิ่นขายจักหน่วยนะห้าหน่วยสิบเพิ่นน่ะ ห้าหน่วยสิบบาทป้าขายห่างขายมีขายตะรวยพี่น้อง คือว่ามันอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะมัน
มันนอกเป็นทางบางใหญ่สิบพันลูกเอ้ย
มันนอกเพิ่นปลูกแต่ของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างหลายแนวเนาะ
แต่แซ่บด้วยชิวก็
แม่บ่าวเคก็อายเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อผู้ใดเอาไปหมกก็มาเด้อมาเอาเด้อ หรือว่าเอาไปเอาะเนาะพี่น้องเนาะปลาซิวนี่ เฮ็ดแซ่บๆซะโอ้นี่แหละ ของบ้านนอกของนาเฮาเป็นแต่ตะกินเนาะพี่น้องเนาะเป็นธรรมชาติ กินแล้วบ่เป็นพิษเป็นภัยเนาะ บ่มีสารเคมีทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะดีทุกอย่างเนาะ อันนี้รอบที่สามมันได้เนี่ยเอาปลาซิวมาทั้งปลาใหญ่แล้วก็ปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะปลาซิวอ่าวปลาซิวนา นาเพิ่นก็สิเป็นเป็นนาเลิงอะนะมันก็สิมีปลาเนาะพี่น้องเนาะมีปลาแหน่ บ่แม่นนาโนนนาโคกเนาะมี แบบมันมีเลิงนะพี่น้องมันเป็นแบบว่า เอิ้นอิหยัง บ่าวเคก็เอิ้นบ่ถูกกันนะพี่น้อง
ของช่างอ่างคำ <laughs> หน้าเป็นของช่างอ่างคำ <coughs> เสาอะไรมาโอ้
เป็นแก้มลิงอะพี่น้องนั่นแหละเขาเอิ้นแก้มลิงเนาะ <laughs> มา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 เด้อพี่แดงเด้อ มากินปลาซิวมามามาแล้วก็แม่แอนนำเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกทุกประเทศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ กินปลาซิวนาปลาซิวอ้าว โอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดี สบายดีสุขุทุกคน